มันบ่อันนี้ดอกว่ามันสักลาย
มัน นี้
มันสักลายมันต่อบ่ได้เบิ่งแล้ว
ก็ข้างหลังก็ลองป่าก็ข้างหน้าก็ลองฟังไปหามันในตรงนี้วันนี้ ที่ตรงนี้ตรงนี้ที่อยู่กรรมปกติมองสมเด็จน้ำเจ้าเมื่อพระเจ้ามาตั้งศาสนาผู้สายะ อิติปิโสภวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาสาธุเด้อน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ของพระอาจารย์มหามุนีมา
มาขอมาอีกแน่
ไปโปรดที่เลยโปรดจักรวาลมีทั้งบาดาลตำใจมีไปถึงคนเจ็บไข้หายตามแห้ง
ของทำ
มีไปถึงคนตาแดงตาม่วนตาฝามีไปถึงคนฝ่ายแก่งูมังก
ไปเป็นทหารใหญ่ก็หักนิยมส้มชอบ
ร สาธุเด้อยามหมู่เจ้าปากเว้าให้เป็นทองใจลง
ไม่
ยามหมู่เจ้าปากเว้าให้ทองใจลงยังที่ฝึกฟังประจำปฏิมีแก่หน้าให้มีผู้ปากเว้าจาตาดีดู
หน้า
หูหูตายาฟังยาหนวกให้มีหมู่มีพวกให้มีแต่คนดีๆให้ถือหวยถือลอตเตอรี่ ทุกงวดทุกงวดเด้อมีของมีลำ
น้อย
เอ
ขอให้มาแก้หนู
ธรรมชาตินิยมส้มชอบ
มีสุขภาพเพียงเล่าของเพียง
ฮักได้
ร้อนนี่เงินครับพ่อค่ะ
อายุวัตโกอายุยันยานแก่เขาทั้งวัตโก
แล้วพอดีใจมันอยู่มันกินไปเลยดิ
ขอให้มีลงยืนนานแก่เขาทั้งวัตโกขอให้มีเงินทองแก้วเงินสมศักดิ์สิริวัตโก
เอาบ้านเนี่ยจะเขียนมาบอก บ่ได้แล้ว สี่
ขอให้มีสิริวัฒน์สวัสดิ์ที่วัฒน์มงคลทุกผู้ทุกคนยาสวัสดิ์โกขอให้มียศถาบรรดาศักดิ์ให้เววานมาขับขันตื่นเสียเครื่องเรียงยศให้ปรากฏในโลกธาตุมีที่
เด้นั่นอยู่ใส่ละ เจ้าจะหาอะไร
น้อยเออกอดเด้อ
ประจักษ์ ของหมู่มารทั้งหลายพลวัตโกขอมีพลังกำลังวังสาสุปยาสังสารให้ชนะข้าศึกหมู่มารทั้งปวง
สาว
วรรณวัตโกขอให้มีผิวพรรณผิวผ่องดุจทองคำธรรมชาติปราศจากแมลง
เห็นหน้า อดบ่ได้ หันหน้าเข้าฝาบอกว่าเบิ่งบักเตยเขาใส่เรื่อง
มีสีเปล่งปลั่งสงบโผล่ในแข้งขา ให้เป็นที่เสื่อมใจยนาแก่ผู้พบเห็นพุทธวัตโก
ปัญญาเปิดเตยถูกของ
ขอให้มีสุขกายสบายจิตในบททั้งที่มาแทนทางเหนือเดินทางรถทางเรือเป็นเหนือไปใต้
เห็นบ่ได้
ขอให้ตลอดปลอดภัยสัพพทุกโลกให้สัพพทุกโลกโรคภัย
อดบ่ได้เลยหันหน้าเข้าฝา เตย
ยาได้มากำกายก็ขาเธอองค์พระพุทธนะพุทธธรรมโม
ใจอยากได้เนี่ยบ่ย้าน
พุทธะทั้งยิโสนะโมพุทธายะ
เห็นหน้ามัน ตา
เพียง
สาธุ
เอา
ออกจากทหารมาแม่
ไข่มาก่อนเอาไข่มือไข่มือมันใส่
แม่สิเอาบวชเยอะ ไปก่อน
ไข่ก่อน
ออกจากทหารมามันไปบวชนี่ บวชแล้วเนาะ
บอกไข่บอกไข่ก่อน
เดี๋ยว ก็บวชไปอยู่ที่หลังเดียว
บอกไข่
ดีบ่ดีบ่หลายไปบ่มีตรงนั้น
โอ้ตุ่ม
ต้มบ่ได้โดนต้ม
รถติดบ่
งามอยู่งามอยู่ดอกงามอยู่
เอางามอยู่เออใคร
เอาอัน เอามาจังน้อย
ข้าวเจ้าก็ได้
ขอเจ้าก็ได้เอาสอนมาเอาต้องขอเจ้าเอาสอนมานำ
พระเจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียว เจ้าก็ได้เหนียวก็ได้
สอนมานำ สอนมานำ ไปขวน
ต้มบ่ทันโดนพิลิตมันมาถ่วง
เอางามอยู่งามอยู่ ตอนนี้ก็งามมันงามครับ
อันนี้
งามงามงาม
ยายยาย
โอ้ยงามปานหยังซั่นน่ะ
ยายอัน นี้ซ่อนอ่ะ
เอาไปเนี่ย
เจ้า
พระเจ้าก็ได้ดอก
น้ำไปบ่ถ่วงปานนี้อีไอ้ร้อยบ่
แจง น้ำด้วย
เออ
น้ำด้วย
งามงาม
นั่น ตาหน้าให้ได้น่ะ
น้ำต่อไปก่อนนะ
ยกขวดโลด
จับไปเลย
ตอนนี้แหละตอนกำลังเป็นยางกรอบกำลังแซ่บ
<laughs> นี่ละ
เนื้อกรอบ
กำลังพอดีกิน
แล้วมันมีสี่ถึงถ้าได้ถึงว่า
โอ้ ผู้ใดละเปิดฟัง
โอ้ยถึงว่าได้ยินเสียงแตก
กรอบ
สองเดือนแล้วไป
เดี๋ยวไม่สองตัวก็ต้อง
พระแก้วเนาะ
ทำไปเดียว
คำพาแก้วรัชชานนท์คำพาแก้ว
คำพาแก้ว
เอาดาบให้เราตัว
จะได้ของเขา
ผ่านมา
คำเดียวนั่นบ่
เดียวพ่อ
บ่ ใช่
มันเป็นคู่
เป็นพวก
เอาพ่อตอนก่อนเอาน้ำ
ป่าใส่
ขาขวามือขาขวาที่ไหน ขวามา
อืม
อยากให้ออกดีๆอ่ะ ผู้จะปาตังโมผู้จะปาตังอิโสนะโมพุทธายะ
อะไรที่ตัวนี้ ได้ ไม่ได้เข้าหัวไหน
ปัทมราชาสาวิโตพุทธมาตัมหะปะโสให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดต่อใจดีกดใจมาวันนี้ก็ได้ วันได้รัชชานนท์ คำพา
คำพาแก้ว
ไปมาที่เนี่ยอยู่ที่เรามันก็ไปทหารต่อไปตลอดปลอดภัย อยู่ที่นี่ลูกใจเกษาโลกันท่าจากโลกเล็กกลมไปมุมมุมบาปปังเด้อค่อยไปสั่งจะมีมาใส่ตัวเด้อว่าเงินหมื่นให้มันเกิดคนแรกเงินแสนให้มันเกิดคนร้อยเงินร้อยเงินพันเงินเกิดคนพันเกิดเด้อเงินเจ้าของได้มากพลังแล้วของเจ้าผู้เดียวสุขังพลังอบาไม่โห สุมังคโลตุกุมภาปุภาพนะปุภาตังโมปุภาตังอิโสนะโมพุทธยะ วิวากัง พี่น้องมาปลูกป่าเนี่ย
เอาแดงๆมาใส่ เอาแดงๆน่ะล่ะมาใส่
ไปว่าลาไปมันได้ยศได้ศักดิ์เด้อ
แขน แขนไหน
เอามาใกล้ๆ
ทหาร เป็นทหารรักษาไทย ย่ำยิง เป็นแล้วล่ะเป็นนายทหารแล้ว ทหารแล้ว
ได้ลอยได้พัน
ทหาร ทหารแล้ว
เออ
เขียนนี่น้ำเนี่ยมันจึงมีได้
เอาเป็น เจ้านายขึ้น
จังได
น้ำกัน
ตัว
ก็สู้เอาสู้เอาอย่าสู้อย่างนี้เด้อ
เอาสู้เอา
ค่ะ
นี่
บ่ได้ก็ตอบแม่นไปเลย
บ่นี่วาสนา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 
เขาก็มีหัวหน้ามีหัวหน้าหัวตาคือเฮาเนี่ย
วาสนาหมอดีเด้
เรียกว่าบังคับว่า
เออ
ได้มาเป็นนั่นทหารนี่ถือว่ามีวาสนา
รักษาชาติเป็นรั้วของชาติเนาะ
วาสนาเนี่ยครับ
แม่น
ผมรับรองแล้วว่ามีวาสนา
เป็นรั้วของชาติ เป็นรั้วของชาติ
อย่าสู้ไปสู้เขา
เอาแต่มือลูก
บ่ได้ก็ยอมเขา
คืออยู่บ้านมันก็บ่ไปไสเทียนะคืออยากให้ไปเห็นโลกภายนอก
อีหยังก็คืออาใจก็คือฮอดแม่คุณบิดามารดาสำคัญที่สุด
อิหยังก็คุณบิดามารดาล่ะ
ยกถึงคุณพุทธมารดาแม่นางธรณี
ตกทุกข์ได้ยากหยังแม่เอ้ ยคุณบิดามารดาซอยลูกแม่เด้
เอาใส่หัว
อแม่นางธรณี
ยามจะออกบ้านไปก็
ไปใส่ก็เอาดิน
หยิบขี้ดินใส่หัวก็ ไป
ใส่หัวไป
แล้วก็คิดถึงพ่อแม่พี่น้องเขาเลี้ยงผูกแขนให้
แม่
ถึง
แม่
เอา
ทุกข์
ก็
สู้เอาลูกเด้อ
ยาก
อยากฟัง
ก็สิพ้นจากทุกข์ได้
อย่าสู้ไปดื้อเขาอย่าสู้ไปเปลี่ยนเขา
คันบ่ดื้อใส่เขาเอาบ่แม่นหรอก
เขาเฮ็ดหยังก็อย่านี่อย่าสู้ไปดื้อใส่เขาเด้อเด้อ
ผู้ฝึกเขานั่นผู้ฝึกเขาฝึก
เออเขาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปอย่าสู้ไปดื้อใส่เขา
ไปขัดขืนเขายัง
หนาว
กฎทหาร
พ่อแม่นี่สำคัญที่สุด
เดี๋ยว
กฎทหารกฎเด็ดขาดแน่
มาลามา
กินข้าวกันนะคะ
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อจ้ะ
กฎทหารกฎเด็ดขาด ยามเขา
ผูกไปรถมันไปหาก็ได้ดอก
แม่ให้เพิ่นนั่งทาก่อนจะข้าวก็ได้แป๊บนึง
บ้านมันอยู่ใกล้ๆนั่นดอกแม่ค่อยไปลูกเลขก่อนเด้อ
เออ
ว่าเล่า มาได้เด้อล่ะ
แม่เสียใจเขา
ไปเฮ็ดอยู่นั่นมี
เอาลงไปมันเขาลงน้ำมาเลย
ก่อนนั่นก็มี
ข้าววันนี้หนู
หยังได้
กินข้าว
ไปตลาด
สิไปใส่อีก
ที่เรื่องตลาดเลย
ให้เจอเพิ่นเด้อ
ไปทั้งคู่เนาะ
ลูกอยากกินหอยแครงพะนะ
โอ้ นึกว่ารักจะไป
ไปน้ำกัน
เอาเปิดกลับมาเดี๋ยวก็เขาไปให้
ไปลูกอยากกินหอยแครงไปซ่ามันสิคนหลาย
เออ ห่อหาย
ห่อไหห่อไหห่อไห
ห่อห่อเหรออันนี้
เออห่อไหห่อไห ห่อแล้วนี่
ได้ดู
ได้แล้วข้างนอกเยอะบ่
ห่อแล้ว
แขนเด้อมาผูกแขนเด้อ
เออผูกแขนเด้อพวกข้างนอก
ผูกแขนทหารผูกแขนทหาร
พอแล้วพอแล้วจ้ะให้แล้ว
ทหารเนี่ยวิ่งไป
บอกอยู่บอกอยู่เดี๋ยวเมียบอก
ใหญ่
บ่เป็นหยัง
ใหญ่ซบจนหนาเขียวมัน
ทหารเขาก็คนละ เขาก็เราไปเป็นทหาร